สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วนะครับแอดมินก็จะลงในส่วนของชุดสรุปสองตัวล่างนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแต่นะครับท่านสมาชิกขอเลขเด่น นะ สองตัวมาหนึ่งตัวก่อนนะเดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของ คลิปนี้ก่อนนะก็คือ เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับซึ่งในงวดก่อนนั้นก็คืองวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับแอดมินวางเลขนะเลขบนให้สองตัวก็คือเลขแปดกับเลขเก้านะทีนี้นะครับผลของกองสลากก็ประกาศเลขก็คือห้า หลักร้อยคือเลขห้านะครับ หลักสิบเลขแปดนะแล้วก็หลักหน่วยนั้นก็คือเลขสามนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ของเราก็มีเลขแปดตัวนี้ นะ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับก็ถือว่า ผ่านนะ แล้วก็สองตัวล่างนะในงวดก่อนก็ให้ที่เลขสี่กับเลขห้านะครับผลออกที่เลข สี่ สอง นะครับ ของเรานั้นสี่และห้าเพราะนั้นเลขสี่เลขนี้ก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก สิบล่างก็ถือว่าผ่านนะครับ ทีนี้ทำไมถึงมาลงในคลิปนี้ก่อนเพราะจะได้มีความเข้าใจนะครับว่าตัวเลขที่มาที่ไปนั้นของเรานั้นนะครับจะนำไปเป็นกรอบของตัวเลขและทำให้กรอบของตัวเลขจากเลขศูนย์ถึงเลขเก้านั้นน้อยลงนะครับทีนี้นะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปคำนวณและวิเคราะห์ เลขบนและก็เลขล่างสองตัวมาหนึ่งตัวพร้อมๆกันครับ สองตัวมาหนึ่งตัวในสูตรบนนี้นะครับก็มีระยะในการเดินที่ดีนะครับซึ่ง ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับกองสลากก็ประกาศเลขก็คือหลักร้อยนั้นได้เลขห้าตัวเดิมนะครับ หลักสิบนั้นได้เลขแปดแอดมินขออนุญาตใส่ปากกาแดงนะครับ แล้วก็หลักหน่วยนั้นนะครับก็คือเลขสามห้าแปดสามนะ ของเราก็มีเลข แปดนะให้สองตัวเลขแปดกับเลขเก้านะครับเลขแปดก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะทีนี้งวดใหม่นะครับสูตรก็มีวิธีการคำนวณที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนทีนี้เราก็คำนวณนะไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากนะหลักแสนนะครับ หลักแสนในที่นี้ก็คือเลขสามนะครับก็นำเลขสามมาวางเป็นตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือหลักหมื่นนะ หมื่นก็คือเลขสามตัวนี้นะครับคูณสี่คงที่สาม สี่ สิบสองนะเอาแต่หน่วยก็คือเลขสองนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะ ก็คือเลขสามตัวนี้นะครับคูณสามคงที่สาม สามเท่ากับเลขเก้านะ ตำแหน่งต่อไปก็คือ ร้อยครั้งที่หนึ่ง เราดูร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเลขสองตัวนี้นะ คูณสามคงที่นะ สอง สามเท่ากับเลขหกนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือ หน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งตัวนี้นะครับก็นำเลขหนึ่งมาวาง ตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่สอง ร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสามตัวนี้นะครับก็นำเลขสามมาวาง ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สองนะครับ หนึ่ง สองหน่วยครั้งที่สองคือเลขศูนย์นะครับก็นำเลขศูนย์มาวางนะครับ แล้วก็บวกห้าคงที่แบบนี้นะครับทีนี้เราก็นำตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันนะครับก็คือเลขสามบวกสองเท่ากับเลขห้า และนำเลขห้าไปบวกเก้าก็เท่ากับสิบสี่เอาตัวเลขสี่และนำเลขสี่ไปบวกหกนะก็เท่ากับเลขศูนย์นะครับตามเลขศูนย์ไปบวกหนึ่งก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะครับสี่บวกศูนย์ก็เป็นสี่นะสี่บวกห้าก็เป็นเลข เก้านะครับตัวแรกนะครับ เก้านะแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ ก็จะเป็นสิบเอาตัวหน่วยก็คือเลขศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นนะ เด่นบนนะ สองตัวมาหนึ่งตัวในสูตรนี้จะได้อยู่ที่เก้าและศูนย์ แอดมินมองไปที่เลขศูนย์นะครับ นะสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ยังไม่ผิดเลยนะอันนี้ก็แอดมินให้มาดูสถิติแอดมินตัดมาที่หนึ่งห้าเก้าเป็นงวดแรกนะครับตามนี้ แล้วก็ท่านสมาชิกดูนะครับสถิติที่ผ่านมาแล้วก็นี่ก็เป็นสูตรนะ ถ้าท่านสมาชิกสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับแบ่งปันไปนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเพราะฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางนะแล้วก็ ไม่การันตีนะครับทุกอย่างนะมีเข้ามีหลุดนะ อย่าไป มองว่าจะต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะครับดูเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ใช้สติในการตัดสินใจนะครับในสูตรนี้จะได้เก้าและศูนย์ทำไมแอดมินมองที่เลขศูนย์นะครับเพราะมีคำตอบอีกสูตรหนึ่งไปรับชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นสองตัวมาหนึ่งตัวอีกสูตรหนึ่งที่เดินดีนะครับ แต่เดินดีในที่นี้ก็แอดมินเคยกล่าวว่านะครับต้องมีหลุดนะไม่ได้เดินดีเสมอไปเหมือนงวดที่ออกห้าเก้าสี่ เรามองไปที่เลขหนึ่งกับเลขสองไม่มาถือว่าผิดนะครับและงวดใหม่เราคำนวณได้แปดและเก้านะผลของกองสลากก็ประกาศเลขก็คือเลข หลักร้อยนั้นคือเลขห้าตัวเดิมนะครับหลักสิบนั้นคือเลขแปดไอ้มีขออนุญาตใส่ปากกาแดงนะครับ ตัวที่เข้ามานะแล้วก็หลักหน่วยนั้นก็คือเลขสามนะ ก็จะเป็นห้าแปดสามเลขสวยนะครับ ห้าแปดสามเพราะนั้น สองตัวมาหนึ่งตัวในสูตรเนี่ยจะได้เข้าที่เลขแปดกลับมาเข้าอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าผ่านนะ สถิติที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้นะครับตามนี้นะ เดินดีนะครับข้ามปีในสูตรนี้เคยแบ่งปันไปแล้วนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นสูตรนะ ก็สนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับแบ่งปันไปนะครับทีนี้งวดใหม่จะได้ตัวเลขสองตัวมาหนึ่งตัวคือเลขอะไรบ้างนะครับเราก็มาคำนวณในส่วนต่างๆพร้อมๆกันครับ สูตรก็มีอยู่ว่านะครับเราจะใช้สิบครั้งที่สามงวดก่อนอดูก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สิบครั้งที่สามงวดก่อนก็ขึ้นไปหนึ่งงวดก็คือเลขสี่บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สามงวดปัจจุบันและบวกด้วยหลักหน่วยนะครั้งที่สามงวดปัจจุบันก็จะเป็นสี่ สอง สี่บวกกันนะครับตามนี้นะใส่ตรงนี้นะครับ หลักสิบงวดก่อนได้เลขสี่บวกหลักร้อยปัจจุบันก็คือเลข สองนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สามงวดปัจจุบันก็คือเลขสี่ ก็จะได้สี่บวกสองเท่ากับเลขหก หกบวกสี่ ก็เป็นเลขสิบเอาตัวหน่วยก็คือเลขศูนย์ ตัวแรกนะครับบวกหนึ่งคงที่ไปก็จะเป็นเลข หนึ่งแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวในสูตรนี้จะได้อยู่ที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะ ทีนี้นะครับทีนี้ นะจากสถิติที่ผ่านมาก็เคยผิดนะเคยผิดก็ตามนี้นะครับมันเคยผิด แต่ว่าผิดก็เข้ามาแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะ ทีนี้นะครับมันก็จะไปชน กับ อีกสูตรหนึ่งนะอีกสูตรหนึ่งเราได้เลขเก้ากับเลขศูนย์ถูกต้องไหมครับ นะแล้วก็สูตรนี้จะได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเพราะนั้น มันก็จะได้อยู่ที่เก้า ศูนย์และหนึ่งนะระหว่างเก้า ศูนย์และหนึ่งนะครับตัวที่มายากที่สุดก็คือเลขเก้านะครับนะเพราะว่า สูตรจะมีในเรื่องของหลัก หน่วยล่างบวกเจ็ดคงที่นะถ้าท่านสมาชิกสนใจในเรื่องของเลขที่เลขอ่อนนะกับเลขเด่นเพราะนั้น ระหว่างเลขเก้าเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับทีนี้แอดมินจะอธิบายแบบนี้นะแอดมินขออนุญาตใส่ตรงนี้นะ เลื่อนมานิดนึงนะ งวดก่อนนะครับงวดก่อนก็คือเลข ห้า เก้า สี่ล่างออกที่หนึ่ง สี่แบบนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของนะเลขสี่กับเจ็ดคงที่นะเท่ากับสิบเอ็ดเอาตัวคือเลขหนึ่งเพราะนั้นเลขหนึ่งจะเป็นเลขอ่อนในงวดก่อนนะครับผลก็ออกที่แปด นะผลออกที่ห้า แปด สามถูกต้องไหมครับล่างออกที่สี่ สองแบบนี้นะเพราะนั้นงวดใหม่นะครับเลขหนึ่ง ไม่มาให้เห็นถูกต้องนะครับทีนี้งวดใหม่ก็คือหลักหน่วยล่างคือเลขสองบวกเจ็ดคงที่เหมือนกัน นะเจ็ดบวกสองเท่ากับเลขเก้านะครับเก้าก็จะเป็นเลขอ่อนนะก็คิดว่าจะ ไม่มาให้เห็นในสามตัวท้ายวันที่หนึ่งถือว่าเป็นเลขอ่อนนะเลขเก้านะครับแต่ถ้าใครจะเด่นต้องขออภัยเพราะนั้น เรามีเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวคือเก้า ศูนย์และหนึ่งถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องเหลือเพียงแค่สองตัวเท่านั้นแอดมินขออนุญาตตัดเลขเก้าทิ้งเหตุผลคือตามนี้ก็จะเหลือเลขศูนย์ กับเลขหนึ่งนะครับเด่น หนึ่งร้อยสิบหน่วยในงวดที่จะถึงคืองวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะครับเขียนนะครับเลขบนเราให้ศูนย์และหนึ่งนะครับทีนี้เราไปดูเลขล่างนะครับไปรับชมครับเด่น นะสองตัวล่างนะครับสูตรนี้ในงวดก่อนคำนวณได้สาม สี่ ห้าออกที่สี่ สองนะครับ สูตรก็มีว่าเราใช้หลักพันนะครับ หลักพันในที่นี้ก็คือเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ คูณสองคงที่นะหนึ่งคูณสองได้เลขสองนะครับตัวนี้นะ ตำแหน่งต่อไปคือร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขห้าตัวนี้นะครับคูณสองคงที่เช่นเดียวกันนะห้า สอง สิบเอาแต่หน่วยคือเลขศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับเราก็จะได้สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสามเดินหน้าไปเป็นสี่เดินหน้าไปเป็นห้านะครับเด่นสองตัวล่างในงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบห้านั้น ได้เลขสาม สี่และห้านะครับสถิตินะก็ตามนี้ ให้เป็นตัดมาที่เก้าสอง นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสูตรนะท่านสมาชิกสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ เดินดียังไม่ผิดแต่ว่าเป็นสามตัวนะ ทีนี้ถ้าสามตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะถูกต้องไหมครับ แอดมินก็มีสูตรหนึ่งที่จะนะคัดเลขให้เหลือเพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะระหว่างสาม สี่ ห้านะ จะเด่นก็คือเลขอะไรจะมาเพราะนั้น ต้องตัดไปหนึ่งตัวนะก็จะเป็นสูตรนี้ไปรับชมครับก็คือสูตรนี้นะสูตรตัดนะเลขสองตัวล่างออกนะครับในงวดก่อนนะก็คือเรารวมกันแล้วได้เลขเจ็ดออกที่สี่ สองก็ถือว่าผ่านนะครับแล้วก็งวดนี้นะครับเราใช้สิบรางวัลที่หนึ่ง ก็คือเลขแปดตัวนี้นะครับบวกด้วยนะหน่วย รางวัลที่หนึ่งก็คือเลข สามตัวนี้นะครับ ก็ ตำแหน่งต่อไปก็คือบวกด้วยหน่วยล่างนะหน่วยล่างก็คือเลขสองตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปดบวกสามถ้าเป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่งและนำเลขหนึ่งไปบวกสองก็เท่ากับเลขสาม นะ จริงๆมันก็เด่นนะเด่นแต่มัน มันไม่น่ามานะครับเพราะนั้นนะจากสถิติที่ผ่านมานะครับแอดมินก็ ลองทำตั้งแต่ไล่ไปตั้งแต่งวดที่ออกสามหกเลย ถ้าสมมุติว่าสูตรนี้เอาอยู่ นะครับ เราก็จะได้เหลือเพียงเลขเด่นเพียงแค่เลขสี่กับเลขห้าเท่านั้นนะ อันนี้ดับล่างนะครับ ก็เราได้เลขเด่นสาม สี่ ห้าถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเลขสามก็ต้องถูกตัดไปก็เหลือเลขสี่กับเลขห้านะในสูตรแรกทีนี้เลขสี่กับเลขห้าเดี๋ยวเราก็ไปดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับก็ในงวดก่อนนะคำนวณได้สี่ ห้า หกนะออกที่สี่ สองนะครับสูตรนี้ก็อธิบายในคลิปก่อนไปแล้วนะ เพราะนั้นเลขสี่ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้ก็เป็นงวดใหม่นะก็อธิบายซ้ำนะอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือตำแหน่งแรกนั้นเราใช้หลักหมื่น นะก็คือเลข สาม นะตัวนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปคือร้อยรางวัลที่หนึ่ง ร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขห้าตัวนี้นะ ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามตัวนี้นะครับคูณสองคงที่สาม สองเท่ากับเลขหกนะ ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยครั้งที่สี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่หน่วยครั้งสี่คือเลขหกตัวนี้นะก็นำเลขหกแล้วก็บวกหกคงที่นะครับสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่เอาโดยเลขสี่ สี่บวกหกก็เป็นศูนย์นะเป็นสิบเอาโดยเลขศูนย์ ศูนย์บวกหกก็เป็นหกเดินหน้าไปอีกหนึ่งครั้งสองครั้งก็เป็นหก เจ็ด แปดนะเดินหน้าไปตามนี้นะครับไล่ไปแต่นะแต่ ให้ดู สองตัวหน้านะเราจะปิดตรงนี้ อย่าไปมองที่เลขแปดนะอย่าไปมองที่เลขแปดนะครับให้ดูเพียงสองตัวเพราะว่า มันจะมาบ่อยนะให้ดูตามนี้ สองตัวมาตัว เห็นไหมครับ อันนี้ก็สูตรนะก็ตามนี้เลยนะครับสนใจก็แคปหน้าจอไปทีนี้พิจารณา หก เจ็ด อ่าไม่ต้องมองแปดนะครับหกและเจ็ด ท่านสมาชิกคิดว่าเลขอะไรจะมานะครับเพียงแค่สองตัวเท่านั้นสูตรแรกเราได้สี่ ห้าถูกต้องไหมครับ แล้วก็แอดมินคิดว่าจะเด่นที่เลขห้านะครับแล้วก็ในสูตรนี้เด่นที่หก เจ็ดนะสี่ ห้าอันนี้หก เจ็ดทีนี้แอดมินก็มีสูตรหนึ่งมาหักล้างจากสูตรนี้นะครับก็จะเป็นดังต่อไปนี้ ก็คือสูตรนี้นะครับในงวดก่อนนะผลของการคำนวณได้เลขแปดออกที่สี่ สองนะเลขแปดก็ไม่เห็น ในสองตัว นะสองตัวล่างนะครับอันนี้เป็นงวดใหม่นะเราใช้หลักแสนนะครับหลักแสนก็คือเลขสามนะครับก็เป็นตัวนี้ นะ บวกด้วยนะครับหลักหมื่น หมื่นก็คือเลขสามนะครับก็นำมาใส่บวกหนึ่งคงที่เพราะนั้นสามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เลขเจ็ดก็คิดว่า ไม่น่าจะมาสองตัวล่างและ นะโดยเฉพาะหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยล่างนะให้เข้าใจตามนี้เพราะนั้นเลขเจ็ดก็จะเป็นเลขอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างเลขหกกับเลขเจ็ดมันก็จะเหลืออยู่ที่เลขหกนั่นเองนะ สูตรแรกเราได้สี่ ห้านะก็จะเด่นอยู่ที่เลขห้าถูกต้องไหมครับและก็สูตรนี้เราได้ นะหก เจ็ดก็จะเด่นอยู่ที่เลขหกนั่นเองเพราะนั้น สองตัวมาตัวนะสรุปสองตัวล่างในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยาก็จะเป็นเลขห้ากับเป็นเลขหกตามนี้นะครับเคลียร์นะทีนี้เราก็กลับไปที่แผงแล้วก็ไปในดูในส่วนของชุดสรุปกันนะครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงนะเลขเด่นหนึ่งกันยายนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเลขบนแอดมินวางไว้ที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเด่นที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับแล้วก็เลขล่างแอดมินวางไว้ที่เลขห้ากับเลขหกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับ เลขสองตัวมาหนึ่งตัวทั้งเลขบนแล้วก็เลขล่างสำหรับงวดประจำที่หนึ่งกันยายนหกห้านี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางนะครับก็ ท่านสมาชิกดูพิจารณาดูแล้วก็ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะก็นะสุดท้ายนะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับนะเลขเด่นนะตามนี้นะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับแอดมินก็จะมาลงในส่วนของชุดสรุปสองตัวล่างแล้วนะครับโปรดติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนสวัสดีครับ